รีบร้อนเพราะอะไรครับ
ครั้งนั้นก็เช่นเดียวกันนะถ้าไปศึกษามันก็โดนข่มขู่อย่างเงี้ยแหละครับแล้วตอนนั้นเราถูกจัดหนักกว่านี้นะครับคือจุดเยอะจัดอยู่ใน
ครับ
PFC นะฮะ
ครับ
Priority Foreign Country นะฮะคือประเทศที่เรียกว่าจะต้อง จัดการตอบโต้แล้วนะครับ
ครับ
ตอนนั้นช่วงนั้นเราถูกอยู่ในบัญชีเนี้ย3 ปีนะฮะแล้วเราก็เห็นว่ามีเหตุผลความจำเป็นและช่วงนั้นก็เป็นรัฐบาลจากหลังรสช.นะฮะแล้วก็ทำให้อำนาจต่อรองอะไรต่างๆ นี้ก็เบาลงไปด้วยนะฮะในสุดเรายอมแก้ไขให้คุ้มครองตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วขณะเดียวกันยืดเวลาการคุ้มครองจาก 15 เป็น 20 ปี
ครับโอ้
ทีนี้การในครั้งนั้นเนี่ยพวกเราต่อสู้กันเยอะนะฮะต่อสู้กันมากเลยตั้งแต่ปีที่จริงเขาบีบเราตั้งแต่ปี 2829 เราก็ถือเรายันมาได้จนกระทั่งถึงปี
ครับ
35 ประมาณ 7-8 ปี
ครับ
แล้วเรายังยันไว้ด้วยว่าเรายอมแก้ไขตามที่เขาว่า แต่ขอว่า ให้มีกรรมการสิทธิบัตรยา ในการดูแลเรื่องราคายา เพราะเรารู้ว่าราคายาจะต้องแพง แล้วยาเป็นปัจจัยที่จำเป็นสำหรับชีวิตมนุษย์นะฮะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราขอให้กำหนดเรื่องราคา มีกรรมการเรื่องกำหนดราคา และเขาสัญญาว่าเขาจะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เรานะครับ แต่ปรากฏว่าการถ่ายทอดเทคโนโลยีไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้น
ที่เขาบอกว่าเขาจะไม่มาลงทุนอะไรต่างๆนี่คือการลงทุนของบริษัทยาในประเทศไทยนะจะบริษัทยาใหญ่ๆเนี่ยมีน้อยมากอยู่แล้ว การศึกษาวิจัยส่วนใหญ่เป็นการศึกษาวิจัยเพื่อขยายตลาดเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ไม่มีคือไม่มีผล คุณหมอไม่ก็มีผลนะครับ
ไม่มีผลครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็เกือบจะไม่ลงทุนในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ
ครับเอาละครับคุณหมอกับมูลนิธิคลินตันที่ประเทศไทยไปร่วมลงนามด้วยไม่กี่วันก่อนนะครับ ช่วยเราได้ไหมครับในเรื่องนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าทาง USA Innovation กับบริษัทยาที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาไม่หยุดแน่เพราะว่าถ้าดูจากเนื้อหาในทั้งเว็บไซต์กับในที่โฆษณาเนี่ยเขากำลังเคลื่อนไหวล็อบบี้กับทางคองเกรสกับนักการเมืองในอเมริกา
ที่จริงเราไปครั้งนี้เนี่ยเรามุ่งไปเพื่อที่จะหายาราคาถูกนะครับ ร่วมกับมูลนิธิคลินตันซึ่งเขาใช้วิธีซื้อรวม เพราะฉะนั้นปริมาณที่ซื้อเนี่ยสูง แล้วเขาใช้วิธีการบริหารจัดการที่ฉลาดปราดเปรื่องมากนะฮะยกตัวอย่างเช่น เขาร่วมกับบริษัทที่จะมาร่วมโครงการ แล้วก็จัดหาวัตถุดิบราคาถูก แล้วซื้อในปริมาณที่ชัดเจนว่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการผลิตวัตถุดิบการผลิตยาเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำให้เกินสต็อกเอาไว้นะฮะเพราะฉะนั้นราคามันถูก
ครับ ครับ
อันนี้เราไปเพื่อการนี้แต่ทีนี้ในช่วงแถลงข่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐมนตรีสาธารณสุขไทยก็ถูกถามในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
พอเราตอบไปนะฮะพอตอบเสร็จเนี่ย ท่านอดีตประธานาธิบดีคลินตันนี่ก็ขึ้นมาเลยก็ขึ้นมาช่วยนะครับบอกว่า ท่านใช้คำว่า strongly support Brazil and Thailand นะฮะ
ก็หนุนประเทศไทยบราซิลเต็มที่เลยนะครับ
ชัดเจนชัดเจนนะชัดเจนพูดชัดเจนเลยฮะเพราะแล้วก็เป็นคำพูดของอดีตประธานาธิบดี ซึ่งถือว่าเป็นนักบริหารที่ประสบความสำเร็จเป็นพระดีที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่ง แล้วคนอเมริกันให้ความเชื่อถือ
ครับ
นั้นสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยผมเชื่อว่ามีน้ำหนักกว่า USA for Innovation นี่มากครับ
ครับครับก็แล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยเราในการ ล็อบบี้หรือว่าจะช่วยเกลี้ยกล่อมพวกคองเกรสอย่าให้มีมาตรการอะไรลงโทษไทยเพิ่มเติมได้ไหม
อันนั้นก็คงเป็นความพยายามที่จะคงจะต้องทำต่อไปแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสมาชิกสภาคองเกรส
ครับครับ
22 ท่านนะฮะ
ครับ
ลงนามไปถึงUSTR เนี่ยบอกอย่ามายุ่งกับไทยเพราะว่าสิ่งที่ไทยทำนั้นมีเหตุผลสมควรและทำโดยถูกต้องตามกฎหมายและกฎกติกาการค้าโลกทุกประการ
เออ อืม ครับ
และกฎหมายของไทยเองเนี่ยก็กฎหมายของสหรัฐเองเนี่ยก็ให้สนับสนุนหลักการขององค์การการค้าโลกด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณคุณหมอนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ